อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ แนะนำนะครับ อธิบายเรื่องยางพารานะครับ ที่ ใบยางโดนฝนนะครับ นะครับ ใบยางโดนฝน ใบยางจะ ร่วงนะครับ ไม่ค่อยมีใบนะครับ บางต้นก็มีนะครับ บางต้นก็ไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับปัญหายางยางพารานะครับ มีปัญหาเรื่องใบนะครับ เพราะว่าใบยางโดนฝนเยอะ แล้วใบร่วงนะครับ ใบร่วงอย่างนี้นะครับ จะทำให้การเปิดกลีบ ยางพารานะครับ มันช้านะครับ มันช้าลง นะครับสำหรับ คนที่ปิดหน้ายางนะครับ ก็ จะทำให้การเปิดกลีบนั้น ช้าลงนะครับ จาก ที่ต้องเปิดกลีบนะครับ กลางกลางเดือนเมษายนนะครับ ก็คงจะ เปิดกลีบได้นะครับ ในปลายปลายเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่าใบยางมันไม่แก่นะครับ ถ้าเราปิดหน้ายางแล้วนะครับ ใบยางมันไม่แก่เราก็เปิดกลีบไม่ได้นะครับ แต่ถ้ายางเรา นะครับ ยังไม่ปิดหน้ายางนะครับ เราไม่เราไม่ปิดหน้ายาง เรากรีดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ สามารถนะครับที่จะกรีด ต่อไปได้นะครับ น้ำยางมันจะมี การไหล ที่ดีนะครับ ก็แต่ถ้าเราปิด หน้ายางนะครับ เราจะมาเปิดใหม่ใน ช่วงที่ใบมันไม่มีนะครับ ใบมันร่วงนะครับ มีแต่ก้านดอก มันก็ทำให้ น้ำยางนะครับ มันไม่ค่อยไหล ยางไม่ค่อยออก แต่ถ้าเรากรีดอยู่ เป็นประจำนะครับ มันก็จะมีน้ำยางนะครับ ไหลออกมา เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับ นะครับ ก็ยางหยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าเรา กรีดโดยไม่พักหน้านะครับ น้ำยางนะครับ มันจะนะครับ มันจะไหลไหลดี แต่ถ้าเราปิดหน้ายางไปแล้วนะครับ เรามาเปิดกรีดมันน้ำยางมันจะไม่ไหลนะครับ มันจะไม่ไหลอย่างนี้ มันจะค่อยๆไหลออกมาแล้วก็มันจะไม่ค่อยออก แต่ถ้าเราไม่ปิด ถ้าได้รับน้ำฝนนะครับ ยางได้รับน้ำฝน น้ำยางก็จะออกดีนะครับ ไหลดี ก็ ไม่ควรที่จะกรีดหลายวันนะครับ ติดต่อกันควรที่จะจะกรีดวันหนึ่งวันพักหรือว่า กรีด สองวันพักนะครับ ถ้าได้น้ำถ้าได้น้ำ ฝนนะครับกรีดสองวันพักได้นะครับ ถ้ายางใบมัน ยังขึ้นไม่เยอะนะครับเนี่ยใบมันยังอ่อนอยู่นะครับ บางต้นก็ไม่มีใบนะครับมีแต่ก้านดอก ก็ต้องรอให้ยางนะครับ มัน มีใบขึ้นมาก่อนนะครับให้ ใบมันแก่ ให้ใบ ออกมาใหม่แล้วก็ใบก็แก่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปกรีด ให้ดูอีกนะครับ ต้นที่ใบมัน มัน มันไม่มีนะครับ ต้นนี้มันมีใบนะครับมีใบอยู่ แต่ใบยังไม่แก่นะครับ ยางที่เราไม่ไม่ปิดนะครับไม่ปิดหน้า มันก็สามารถที่จะกรีดได้ต่อ แต่ถ้าเราปิดหน้ายางไปแล้วนะครับจะมาเปิดกรีดเปิดกรีดไม่ได้นะครับน้ำยางมันจะไม่ออกนะครับ ก็ ต้อง มีความเข้าใจด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเราพักหน้ายางไปแล้วนะครับน้ำยางจะไม่ออกนะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปิดหน้ายางนะครับ น้ำยางจะไม่ออกอย่างนี้ เพราะว่า ใบมันยังไม่แก่ แต่ถ้าเราไม่ปิดหน้ายาง น้ำยางก็จะ ยังคงไหลนะครับถ้ายางได้ได้น้ำฝนนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับใบนะครับใบใบอ่อนนะครับใบอ่อนนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับใบ เพิ่งออกมาใหม่นะครับชุดใหม่ ชุดเก่าร่วงหมดแล้วนะครับโดนฝน นะครับเดี๋ยวจะกรีดให้ดูนะครับ ยางที่ไม่ได้พักการกรีดนะครับไม่ได้อ่าไม่ได้ปิดหน้ายางนะครับ แต่พักกรีดในช่วงที่ฝนตกนะครับ ยิ่งทายูนิไลท์ด้วยนะครับน้ำยาง นะครับหน้ายางก็จะ แห้งดีนะครับเนื้อเยื่อ ที่งอกออกมาใหม่นะครับแผลเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นปุ่มมันก็จะปิดสนิทเร็วนะครับ ปิดแล้วนะครับ แล้ว หน้ายางก็มีการ อวบขึ้นนะครับเห็นได้ชัดเลยเปลือกยางนะครับมีการเจริญเติบโต ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ใบใบใบยอดยังอ่อนอยู่นะครับ นี่นะครับ น้ำยางยัง ยังไหลดีนะครับ ถ้าเราไม่ปิดหน้ายางนะครับ ถ้าเราไม่ปิดหน้ายาง แต่ถ้าเราปิดหน้ายาง เรามาเปิดกรีดไม่ออกนะครับ เพราะว่าน้ำ ยางมันจะมีความเข้มข้นมันจะไหลออกมาช้านะครับแล้วก็เปลือก ที่มันแห้งนะครับ ที่เรากรีดแล้วมันแห้ง ตอนที่เราหยุดพัก มันก็ทำให้น้ำยางนะครับท่อน้ำยางมันไม่เปิดมันน้ำยางมันก็จะไหลออกมาช้านะครับ แต่ก่อนปิดหน้ายางถ้าเราทายูนิไลท์นะครับ น้ำยางจะออก จะไหล ดีนะครับท่อน้ำยางมันจะเปิด นะครับ มันเป็น ยา ทารักษาหน้ายางนะครับรักษาโรคเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับหน้ายาง ป้องกันแสงแดดนะครับที่จะส่องมา เผานะครับหน้ายาง ทำให้หน้ายางยุบ ทำให้เนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่ออ่อนนะครับมันยุบ แต่ถ้าถ้าเราทายูนิไลท์แล้วนะครับ หน้ายาง ไม่ยุบนะครับ มีเปลือก เนื้อเยื่อนะครับ งอกออกมาได้เร็วขึ้น จะ แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับกับ ก่อนที่ไม่ได้ทานะครับนี่ไม่ได้ทา มีแผลที่มันมัน มันเน่านะครับแล้วมันปิดนะครับ มันก็ จะบวมขึ้นมาเยอะนะครับ ตรงที่รอยที่ทายูนิไลท์นะครับมันจะ เกือบจะเสมอนะครับ นี่นะครับ รอยเน่านะครับ จะงอกออกมา เกือบจะเสมอเรียบนะครับ มันจะไม่เป็นปุ่มนะครับ เนี่ยครับการดูแลนะครับสวนยางก็ ต้องมีความเข้าใจนะครับในการดูแล ยิ่งยางที่เราปิดหน้ายางแล้วนะครับ เราจะมาเปิดกรีด น้ำยางจะไม่ไหลอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากรีดไปนะครับ แล้วก็ ไม่ได้พัก ไม่ได้ปิดการกรีดนะครับกรีดไป กรีดบ้างพักบ้างนะครับ น้ำยางก็ยังคง ไหลดีนะครับ ผมจะ กรีดให้ดูนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิป ในการกรีดยางนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับฝนตกบ่อยผมก็หยุดนะครับ ไม่ได้กรีด หญ้าก็เริ่มจะรกนะครับ ก็จะต้อง ทำการตัดหญ้านะครับ น้ำยางมันจะไหลอย่างนี้นะครับ คือไม่ได้ไหลเพียงแค่ต้นเดียวนะครับ คือ เนี่ยไหลดีทุกต้นนะครับ ครับ กรีดไม่ได้ เน้นให้เปลือกหนานะครับกรีดเปลือกตามปกตินะครับ ความหนาก็ประมาณสองมิลนะครับ ดูน้ำยางที่ไหลนะครับ ไหลดีนะครับ ถ้าเราไม่ปิดหน้ายางนะครับเรากรีด แบบ เลี้ยงหน้านะครับรักษาหน้าให้มันหน้ายางนะครับ ให้มัน ใหม่อยู่นะครับต้นนี้ก็ไม่มีใบนะครับ มีแต่ก้านนะครับมีใบอยู่กิ่งเดียวนะครับ มีแต่ก้านดอก ก็มียอดใหม่ออกมานะครับ ต้นนี้จะบาด หน้าเน่าเยอะนะครับในช่วงฝน เพราะยางเปิดหน้าในช่วงฝนมัน มันจะ เน่าง่าย ดีที่ได้ทาอยู่ในไรนะครับ แผลเริ่มที่จะ ปิดสนิท นะครับ นะครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้มีใบนะครับมีใบ น้ำยางมัน จะไหลดีอย่างนี้นะครับ นะครับก็ถ้าเรา กรีดไปพักไปนะครับ กรีดเลี้ยงหน้าไว้นะครับมันไม่ให้หน้ามันเก่า ไม่ให้หน้ามัน แห้งนะครับ เปลือกมัน ที่รอยกรีดมันตายเยอะนะครับเรามากรีดมันน้ำยางก็จะ ออก นะครับไหลดี ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการ แจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ